เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง
สวัสดีทุกคนที่ใช้แต่ในการต่อดู YouTube นะครับผมแบตูนเล่นเกมวันนี้ก็วันนี้มาต่อกันในเกม seven days to die alpha สิบเก้าจุดหนึ่ง นะครับผมอย่ามานงอย่ามาเนียน น่าจะอันนี้แล้วนะผมว่า น่าจะหมดแล้ว ถ้าจะมีก็ตรงตรงใกล้ๆนู้นเลยอ่ะ เออ ถ้าจะมีนะ เนี่ยมันมี คือขึ้นไปอีกชั้นได้เลยถ้าเกิดจะแบบเคลียร์ไวๆอย่างเงี้ยแต่ผมอยากจะเคลียร์แบบทั้งโรงพยาบาลปกติอ่ะเดินแบบปกติ ออกใช่ปะเออ เพื่อที่เราจะได้ของทั้งหมดเพราะผมก็ไม่ได้ ไม่ถึงว่าไม่รีบนะก็รีบอยู่นะแต่ว่าแบบ ขอจัดทั้งหมดครับ เอาให้หมด อะไรนักหนาวะฮะ ตาย กันให้หมด วู้ฮู้ เฮ้ยเชื้อผมติดใหม่เหรอ หรือมันไอ้นี่อะ แก้ไม่ครบวะ ออกครบก็เออ หน้ายิ้มนี่แสดงว่ากำลังทำอยู่ถูกไหม ไม่มีอะไรเลย ถามจริง ต้องแรงระวังอีแรงอ่ะ รำคาญมากเลยอ่ะ ไม่ใช่ใช่ไหม ไม่น่าจะสปอยให้ผมเห็นก่อน อย่ามานงอย่ามาเนียน ไม่น่าจะมีแล้ว วัดเกือบ น็อกไป โอ้ย ไม่ทันปิดประตูอ่ะ โอ้ย เดี๋ยวก่อน เฮ้ย นี่แหละมาโรงพยาบาลมาโรงพยาบาลแม่งไม่ได้ของแบบนี้ได้ยังไงวะ งงวะ เรามาเพื่อต้องการ ยา โอ้ ได้ดินปืนที่ห้าย มาโรงพยาบาลได้ดินปืนแทนที่จะได้ยาเออ ไม่เข้าใจเกมนี้จริงๆ คือไม่ได้อยากจะมานั่งเปิดดูทุกรอบหรอกแต่ว่า อยากเห็นตัวเลขไงผมจะได้คำนวณถูก ทางลงลงไปไหนเนี่ย อ๋อ ทางแรกนั่นเลยครับอ๋อมันมีของให้เก็บนี่เอง โอเคเดี๋ยวเราก็คงจะได้แวะลงไปเก็บของแป๊บหนึ่งนะ อันนี้ก็ เรียนไปต่อได้เลยนะถ้าอยากจะไป เอ๊ะ ทำไมเขายังยืนอยู่ คิดว่าเราไม่เห็นเหรอ ผมอยากรู้ อ่ะเคาะให้ ไม่ออก อ่ะ ไม่อ่ะ อ่ะ ตัดไปทางนั้นอ่ะ ถ้าเองจะไม่รู้กันขนาดนี้ มาจากทางไหน อ้าว What the fuck บ้าเอ้ย พาราเม็ดหนึ่งเลย บ้าเอ้ย ตกใจหมดเลย แค่แดบแค่แดบแค่แดบแค่แด แค่แวบแทบแทบแค่ น่าจะมันน่าจะล่วงลงมาเปล่าวะ ทางนี้ คือมันรัดมากๆอะไรเงี้ย เออเห็นไหม คือง่ายๆว่าผมต้องไปตามทางก่อนอ่ะเพื่อที่ว่าจะมาทางนี้ ไม่งั้นผมก็จะพลาดของบางอย่างไป โอ้ยอีแหลงเอ้ย รำคาญ สี่ถึงป้ายโรงพยาบาลกันแล้วนะ ก่อนที่เราจะไป ต้องแวะเก็บของก่อน ของเต็มแล้ว รถต้องมา ถึงเวลาที่เราจะลุยกันต่อแล้ว การจะมาตรงนี้ก็คงจะเป็นทางสุดท้ายแล้วที่เราจะได้มาเก็บของ วัด ว้าย ว่าวได้ไงวะ งงว่ะ ที่กอง แรงที่โกง ไป ไหนวะ บนนี้แหละ คิดว่านะโอ้ my god โอ้ มีคนโดนระเบิดตายกัน ตายสักทีขนมไอ้นี่ก็ใช้ได้อีกโอ้ ทำไมเขาโดนระเบิดตายวะ เออ โอ้โหอันนี้ก็เอออันนี้น่าซื้อมากินเล่นนะผมว่า ขำๆไหม ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะ กดใช้ตอนไหนเหมือนกันนะ ใช้เลยปะ กดใช้เลยก็ได้ครับ เฮ้ย ไง สายเมลีเว้ย โหดอยู่แล้ว กระบองไล่ทุบนี่แหละ แล้วตูจะกดใช้ก่อนทำไมปะ รีบเลยถ้างั้นอะ อะไร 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 ตบ ทุบหน้ายุ่งหมดอะ มาดิทางแคบตูก็สู้เว้ย เฮ้อ ตายแล้วไอ้ตัวเนี้ย เออ ไม่เห็นขึ้น อี เอ็กซ์ พี ตอนแรกผมก็เลยนึกว่าไม่ตายดี อืม เฮ้ย คิดว่าจะแอบผมได้ อู้ดีแล้ว เฮ้ยสี่สิบห้านัดแล้ว มีหวังแล้วตอนนี้ เยอะไหมอ่ะ โอ้โหวิ่ง ดิฟมาเลย อู้มาเลย โอ้โห ไม่ ไม่เจอตัวติดไฟนานแล้วนะเนี่ย คุณหมอนี่เตี้ยจังเลย เออผม ตีกะระยะไม่ค่อยถูก สีเขียวนี่สีมันเลยนี่หว่า เฮ้ อ๋อนึกว่าไม่มีของ เกือบผ่านไปแล้ว มีอะไรอีกไหมของ มี แล้วเราซ้ายโอ้ว้าว นี่อะไรวะเนี่ย มีอะไรเหมือนเดิมเลย อ๋อนี่ไงที่ผม ตีทางไว้อ่ะเออ อู้ อู้ ไหนคือทาง ไปต่อทางไหนคือทางไม่ไปต่อ คือ Insane เนี่ยมันทำให้ซอมบี้ตื่นไวอยู่แล้วไง แล้วอีกอย่างผมไม่ได้เล่นเกาะเบาอ่ะเออ แต่ว่าไม่มีประโยชน์เลยที่ผมจะนั่งสนงสแนป แอบไปเรื่อย ถูกไหมเออ ดังนั้นวิ่งไปเถอะ วิ่งให้โลกรู้กันไปเลย ตัวโหดจัดจ้าด แต่ตอนเนี้ยยิงดีกว่า ไม่ตาย เดาว่ามีหมาด้วย จำได้ว่ามัน โอ้ my god เยอะว่ะ มันต้องอัน นี้แล้วท่านผู้เอ้ยตัวใหม่ เห็นไหมนะ เนี่ยตัวใหม่ครับ โอ้ โอ้ เละเข้าไปอีก อุบาทแล้วก็อุบาทเข้าไปอีก ตายเถอะ ดูอย่าแยงเข้าไปอีกครับผม เออเดี๋ยวนี้ ตอนแรกเป็นอะไรถังเบียร์ใช่ไหมที่มัน มีทุกอันแต่ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นแบบนี้แทนครับ กลายมาเป็น อะไรวะตะกี้ ลืมเหรอ อ่าหลุมศพเหรอ ที่เก็บศพอ่ะเออกลายเป็นมามีของทุกอันแทนนะตอนแรกไม่มีเลยนะ ที่ผมนั่งเซ็งโอ้หายากมากที่มันจะมี อะไรวะเนี่ย น่าจะเป็นทางไปต่อโอ้โห อย่างเหงา อย่างเหงาเข้าน้ำปลา อะไรวะนะ โอ้ ครับ เดี๋ยวนะผมได้อ๋อ มีแล้วนี่หว่าโอ้ เสื้ออาแพง ไปข้างนอก สงสัยจะเจออีแรง โอ้ยโอ้ยกระตกกระตก ตกอะไรอ่ะ โหลดผีเหรอ ใช่ไหมบอกครับเจ้ามานะ โอ้นั่น โอ้ เอ้ย เฮ้ยโอ้ได้ตังค์เยอะมากเลยอ่ะ สองร้อยกว่านี้เยอะนะ สำหรับการที่มันมา drop ให้เนี่ย พี่เม เล่นมา ไม่เห็นมีอะไรที่ดีๆเลย โอ้ย ไหนเอ่ยไหนเอ่ยไหนเอ่ย มาเซ่มาเซ่ น่าจะ น่าจะใกล้หมดแล้วมั้งผมว่า อืมฮึ เราจะต้องเช็คทุกความเป็นไปได้ที่จะมีของอยู่ อะไรประมาณนั้น น่าจะเป็นที่ผม เคยไปมาแล้วนะ เฮ้ย ผมต้องขึ้นทางนี้นะ เฮ้ย ท่านหลบสิ่งนี้จากเราไม่ได้หรอก บอกเลย ขอบคุณครับ <laughs> อ๋อกระดึบกระดึบกระดึบขึ้นไป เฮ้ย เฮ้ย มีคนเนียนอุ้ยได้ของด้วย ผมไม่ได้ปรับให้มัน drop ของเยอะขึ้นนะเนี่ย แต่ทำไมมันเหมือน drop เยอะขึ้นก็ไม่รู้ มีอีกเปล่า ก็มีตัวเดียวจริงดิ อาจเฮ้ย ผมไปเก็บกระสุน หมดเลย บ้าแล้ว โอ้โห เอาแล้วผม อยู่ในสถานการณ์จำกัดอีกแล้ว เพราะว่าอยู่เก็บเก็บอะไรไปมั่งวะแม่งเก็บกระสุนปืนไปด้วยครับผม เวรกรรมของกรรม นั่นแหละ ผมโหดอยู่แล้ว ไม่เป็นไรเรามีลูกซองหลายนัดมากตอนนี้ไม่กลัว ทุบทิ้ง ทิ้ง มันรู้ตัวเร็วมากเลยอ่ะ เออ รู้ดีไอ้พวกรู้ดีเขาเรียกไอ้พวกรู้ดี ตายซะ ก็มีแต่ตัวไอ้เนี้ยเนาะ เออ คือไม่ต้องหวังเลยว่ามันจะไม่ตื่นอ่ะ ใช่ไหม เสียงร้อง ไม่ตายด้วย เฮ้ย อะไรครับเนี่ย เออ โอ้โห เอาหัวเจ้าออกไป น้องหมา อย่าไปมีเลยหัว บอกเลย เหยียบ มีอะไรบ้างไหมของ เอ้า อ๋อนึกว่าโต๊ะยังไม่เปิดผมก็งง แค่ ถือไปก่อนครับปืน เหมือนห้องเชือดเลยครับผม ผมว่าผมยิงไว้ก่อน แฮะ ปืนก็ไม่มี มันเหมือนน่าจะเยอะมาก เฮ้ย เอากระสุนเพิ่มได้ได้ไหม ไม่มี จะไปมีได้ไงมันเป็น ที่นั้นยา เมาหรือไงเนี่ย เฮ้ยไปลุยกันเถอะ ไปแอบเลย รุ่นนี้แหละโอ้ติด มันติดมันติด บอกเลยว่ามันติด ห้อง มันอยู่ตรงไหนวะ รู้สึกว่ามันจะอยู่ใกล้ๆนี้แหละ ผมเข้าใจไม่ผิด เอ่อ ขึ้นไป อ๋อเป็นชั้น ว้ายกดผิด มาเซ่ ไอ้จริงเองลงมา วัดเอาไอ้เตี้ย กะยิงกะทุบหัวยากมากเลยตะกี้ คือกะหัวแล้วนะแต่ว่ามันไม่โดนเพราะว่ามันเตี้ยไงตะกี้ เฮ้ยตรงนี้น่าไปว่ะ ก็คงจะเป็นทางตะเกียนะ ไม่เป็นไร โอ้โหโอ้โหตกใจ คือรู้แหละว่ามันจะมาแต่ไม่คิดว่ามันจะอยู่ติดตัวขนาดนั้นแล้วไง โอเค โอเค ไหนวะ เยี่ยม ได้กระสุนนี้มาเพิ่มนี่คือเยี่ยม แต่ต่อไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย อยู่ไหนเอ่ยของ ผม คล้ายคลับคาว่าห้องสุดท้ายมันอยู่แถวนี้แต่ผมไม่รู้ว่ามัน เข้าจากทางไหนได้บ้าง เออ นี่แน่เลย นี่นี่ห้องนี้ ห้องนี้แน่เลยครับ ใช่ใช่ใช่ ผมจำได้ เนี่ยห้องนี้เลยครับ ตีทิ้ง ไม่งั้นมันจะไม่กันเราอย่างนี้เว้ย ไม่มีเหตุผลที่จะกันเราเลย แฮะ What the fuck นั่นไงกูว่าแล้ว ไม่หล่นไปด้วยนะ เขาเรียกไอ้นี่รู้ดี ไหน ผมอยากรู้ว่าผมจะโดนติดรูข้างหลังตายไหมเนี่ย ขายได้เท่าไหร่วะถ้าเกิดผมซ่อมเนี่ยไอ้ปืนเนี่ย ดีแพร ต้องลองก็ต้องลอง โอ้โห นี่คือผมกะว่า มาโรงพยาบาลนี่ต้องได้ยาเยอะๆนะเว้ย เอาจริง ไม่ใช่เกลืออย่างนี้ มันเกลือ โอ้โห ได้ first aid kit อะ ไม่ให้บ้างเหรอ โอ้โห มันบอก เองไปทำเองไป เออ โอ้โห ดินปืน ขอบคุณ โอ้นี่อย่างเยอะ โอ้ได้อยู่นะราคาโอเค กดล็อกล็อกคลิกก่อน มันจะต้องเป็นของอะไรที่ สุดยอดแน่นอน ไม่ confirm ตาม โอ้แต่เยอะที่เป็นเลยของ ให้อีกแล้วเหรอนี่แอลกอฮอล์นี่ไม่เอาก็ไม่ดีเพราะว่า ผมเอาไปทำ first aid kit ได้ไงเอ้าผมลืมกิน โอ้ยบ้าเอ้ยแล้วผมจะเอามาทำไมวะเนี่ย มันด้วยความเคยชินไงไม่ได้ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะโอ้เซ็งตัวเองเลยผม จะรอดไหมถ้าผมย้อนสอน ลองไหม โอ้ my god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  ล่วงไปซะล่วงไปให้หมดไม่ล่วงเลยเว้ยเฮ้ย เอาเด มาเด มาดิวะเอาสิวะ มาสักมาสักตัวเด เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาอยู่ตรงไหนวะเนี่ย โอ้โห ทำไมเสียงมันน่ากลัวอย่างนั้นวะ อยู่ไหนเนี่ย เอ้ยจบ ไม่มีตัวเขียวเลย โคตรเหลือเชื่อ อ้าวทะลุออกขึ้นไปได้เลย โธ่ โอเคเนี้ย จบเลย โอ้โห คุณดูอีแรงนั่นสิ เยอะอะไรอย่างนี้ อ๋อ นี่หน่วยลอบสังหารครับผม easy easy โบ โบ มีเปล่ามีเปล่า ไม่ใช่นั่นมันท่อไอ้บ้า เอาลงไป มันต้องมีทางมา มีไหมอ่ะ ของดีนี่ ห้องนี้มีของดี อุ้ยอะไรวะเนี่ยอ๋อ birch mod เหรอ โอ้เออทำไม birch mod มันเปลี่ยนสีวะ เออผมไม่เคยเห็นมันเป็นสีนี้มาก่อนเลยนะปกติมันก็สีเดียวกับ ไอ auto นะ อันนี้มันออกแดงขึ้นอ่ะผมว่านะ น่าจะใช่เอ้ยมีของจะขึ้นไปยังไงวะเนี่ย เออวะขึ้นยังไงอะ แฮะ ท่านซ่อนสิ่งนี้จากเราไม่ได้หรอกบอกเลย ไปกันต่อครับท่านผู้ชม เอาจบแล้วครับผม มันจบแล้ว เอ๊ะ ถือว่าเคลียร์ไปแล้วนะครับสำหรับสถานที่แห่งนี้ ซึ่งผมยังไม่รู้ว่าผมจะลงยังไง บ้าเอ้ย ลงไงดี ทางนี้แหละ เดี๋ยวเอาพวกหนังสืออะไรไปขายก่อนแล้วกันเนาะ อะไรที่มันพอจะขายได้ก่อนโดยที่เราไม่ต้อง รอเออขายไปก่อน หนังสือนี่เอามาหมดเลยเพราะว่าเราคงจะไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ลืมไปเลยว่า part ก็ต้องขายเพราะว่าไม่รู้จะเก็บไปทำอะไรเยอะแยะ จากประสบการณ์แล้วผมคงจะไม่ได้ใช้ทำอะไรนะเออ อันนี้ผมซ่อมและใส่อันนี้ได้ใช่ไหม เบิร์ดเนี่ยเบิร์ดผมไม่ได้ไม่ได้เลย ไม่มีอย่างอื่นแล้วเนาะ ที่มันจะเอาไปขายได้ ว่าเดี๋ยวผมจะไป shop เพราะว่าจะไปส่ง quest ไม่ใช่ shop นี่ shop ไกลๆนู่น เอ๊ถึงแล้ว พูดถึงถ้าขับ gyro นี่มันลดเวลาลงไปเยอะเลยนะผมว่า โอเคอันนี้ดี เอาอันนี้ไปใส่ mod ขายก็ได้มั้งผมว่าไม่จะเอาอะไรละมันมีแต่โรงงาน อ่ะ
I've got work,
เนี่ย
if you don't mind.
factory
Nobody tells me no while still living.
ไม่มีอะไรน่า สนใจเลยครับ
Hey, jerk, you need some work or what?
เฮ้ย โอ้โหโรงพยาบาล quest โรงพยาบาลโอ้ผมไม่รู้
All's coming in here and turn.
ว่ามี quest โรงพยาบาลด้วยครับผม
Well, come to think, I knew you were a coward the moment I laid eyes on you.
สักรอบป่ะ
I've got work.
โอเคเดี๋ยวผมไป
If don't just stand there with your
โอเคผมรับ ไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวนี้เอ้าปุ่มเปลี่ยนเป็น ดับเบิลยู ขายอะไรครับเนี่ย เออ ปุ่มมันเปลี่ยนหมดเลย ว่าบอคอแตกมากเลยครับผม
It's to a scumbag.
เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับเผื่อผมก็จะกลับบ้านไปทำบ้านก็เดี๋ยวค่อยทำเป็นคลิปออกมาให้ดูนะเพราะว่าผมจะอัปเกรดบ้านไปแบบมีพวกแท็บอะไรเพิ่มนะครับก็โอเคครับเป็นยังไงบ้างสนุกกันไหมถ้าชอบยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับผมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับผม